ก็สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็อยู่ช่อง Pepper Channel วันนี้ก็ <coughs> จะมาเล่นเกมผีแม่ชีกันก็ต้องทำตามสัญญาอีกครั้ง ว่าทุกวันเนี่ย จะมีการทำคลิปไม่ต่ำกว่า 5 คลิปในแต่ละช่วงเวลาเนาะ อันนี้ก็คือผมก็บอกไปแล้วว่าตั้งแต่ EP 51 100 ถึง 100 ขึ้นไปเนี่ยจะมีเป็น EP ปนเปกันหมดเลย ไม่ใช่ EP ปนเปสิเขาเรียกว่าหมวดปนเปกันหมด ไม่รู้ว่าเป็นหมวดไหนเป็นหมวดไหนอะเนาะ วันนี้ก็จะเอาหมวดปกติแล้วกัน หลังจาก 51 52 มันก็ดูง่ายเกินไป มันก็ต้องท้าทายด้วยการใช้หมวด <coughs> ปกติซะหน่อย ครั้งนี้เอาหมวดเดียวพอ แต่หมวดอื่นก็เป็นหมวดเดียวเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนั้นมันจะมีการปนแล้วก็มีการเรียงพร้อมกัน แต่อันนี้คือปนกันหมดเลย ตอนนี้ยอดผู้ติดตามที่ผมอยู่ในวิดีโอนั้นน่ะ ในช่องผมน่ะ มีถึง 23 คนแล้วเฮ้ย 23 คน โอเค มีตั้ง 23 คนแล้ว 23 หาอะไรนะ 33 คนโธ่ ทำ4ครั้งพอเดี๋ยวมันเยอะ เดี๋ยวมันจะมาก่อนที่เราจะตาย โอเค ระหว่างนี้ผมจะไปดื่มน้ำแก้กระหายแก้เสียงแหบก่อน โอเค แหม จะหนีไปไหน <coughs> เร็วๆสิ โอเค ปิดได้ดี มาเลย ไม่ต้องคานให้เสียเวลา รีบไปก่อน ก่อนที่มันจะ ทีแรกก็คิดว่าจะวิ่งช้า แต่คราวนี้มันวิ่งเร็วว่ะ เก็บไม้กวาดอยู่นั่น ไม้กวาดในทางนั้น <coughs> มันอยู่ชั้นล่าง แล้วก็ มาแล้ว ที่ผมต้องทำแบบว่าไปหลอกไปเข้าห้องนั้นบ่อยๆ มีเหตุผลอย่างหนึ่งคือ มันไม่สามารถไปเอาฟิวตรงๆได้ไม่งั้นมันจะทุบหัวเราตายก่อน โอเค นี่เนี่ย รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวเพิ่งออกไป เดี๋ยวตาย เดี๋ยวก็ตายกันพอดีหรอก <coughs> ในเมื่อเราแน่ใจแล้วว่ามัน ไหม้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ไปเอาฟิวส์ อนุญาตไปเอาฟิวส์ได้เลย มันก็มีหลายเหตุการณ์ที่ต้องเอาฟิวส์ออกไป แต่สังเกตนะว่าถ้าของพวก ไหนที่แบบสามารถหยิบได้ก็มันจะมีความเป็นแบบ ปิ้งปิ้งออกมาเลย แสดงว่านั่นน่ะ ก็คือเขาแสดงให้ถึงว่านั่นน่ะ เขา จะนำมาแบบ อะไรนะ เขาเรียกว่า เอามาทำแบบ พูดว่ายังไงดี เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็ไปเอาปืนไฟเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ครั้งนี้จะไม่ได้เป็นเหมือนเดิมตรงที่ เราน่ะจะ เพื่อนๆ เปิดอ้าตอนนี้ดีกว่า พออัดวิดีโออะไรเสร็จ วันนี้เสร็จเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะทำวิดีโอสั้นสัก 5 คลิปอย่างที่ผมว่า ถ้าว่าจริงๆก็ได้ โอ้ย อะไรมันจะ ขนาดนั้น แกอยากโดนแบบนั้นใช่เหรอ ใช่ไหม จัดให้ ปิด ปิด โอเค วางไว้ตรงนี้ ไม้กวาดมาต่อย หยิบสิโทษ โทษเอ้ย เลยรีบไปอัดวิดีโอสั้นให้มัน <coughs> เร็วๆซะ โอเค เขาจะบอกเขา ว่ากันว่า คนที่ติดตามจะสามารถรู้ว่าวิดีโอ ทำได้กี่วิดีโอแล้ว ยังไม่ติดตามก็ยังเห็นอยู่เหมือนเดิม เฮ้ย แบบนี้ก็สะใจละสิ แกไม่โดนไฟเหรอ <laughs> แอบเล่นซิกแซกกันด้วย แอบเล่นซิกแซกกันด้วย <laughs> มีโยนไฟด้วยนะ แหม โหดไปอีก โหดไปอีก ไปโดนไฟด้วย งั้นชนเอาแล้วกัน วิ่งกันหน่อยสิ วิ่งมา วิ่งมา เอาจะวิ่งไปไหนเนี่ย วิ่งไปหาเพื่ออะไร นี่ ทำไมมันกรี๊ดดังวะเนี่ย เสร็จแล้วนะ จะรีบไปจบเกมดีกว่า ครั้งนี้ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ มันจะไปพร้อมใน EP ที่ต่อไป อย่าง EP 55 EP 56 เนี่ย EP 55 ถึง EP 60 สิ มันจะมั่นใจกว่า แต่นี่ EP แค่ 53 เท่านั้น โอเค ก็ดีแล้วเนาะทุกคน มันก็เริ่มดีขึ้นแล้ว โอเค ก็ <coughs> เป็นยังไงบ้างครับทุกคน สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย